พอลลีแอนนา พอลลีแอนนาเด็กสาวอายุ10 ปีผู้มีผมสีทองคำและรอยยิ้มที่ทำให้ผู้คนรอบตัวมีความสุข แต่เธอสูญเสียพ่อแม่ไปและอยู่ตัวคนเดียว ดังนั้นเธอจึงถูกพาไปสถานสงเคราะห์ สถานสงเคราะห์แห่งนี้คือบ้านหลังเดียวของเธอ เมื่อเวลาผ่านไป ป้าที่ร่ำรวยของเธอก็ตกลงที่จะดูแลเธอ พอลลีแอนนาประหลาดใจ ที่เห็นว่าบ้านหลังใหม่ของเธอใหญ่โตราวกับคฤหาสน์ แนนซี่ ย้ายข้าวของเด็กคนนี้ไปที่ห้องใต้หลังคาสิ ขอบคุณที่รับหนูมาเลี้ยงนะคะ อ่าฮะ เพราะฉันไม่มีทางเลือกต่างหากล่ะ ทีนี้ก็ตามแนนซี่ไปที่ห้องของเธอได้แล้วอย่าหลงทางล่ะ น่ารักจังเลย งั้นเหรอ ใช่ทั้งห้องเป็นของหนูคนเดียว แล้วเห็นนั่นไหม วิวจากหน้าต่างมองเห็นสวนด้วยล่ะ คุณป้าให้ห้องที่ดีที่สุดในบ้านให้กับหนูเลย จะมองแบบนั้นก็ได้แหละ ที่นี่ไม่มีอะไรให้ทำมาก นอกจากพยายามอย่าไปกวนป้าของเธอ ฉันจะเสิร์ฟอาหารเย็นเวลา6 โมงตรง ถ้าเธอสายแม้แต่นิดเดียว เธอจะถูกลงโทษ เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ ขอบคุณนะคะ บ้านหลังนี้สวยจังเลย แม่คะพ่อคะ แม่กับพ่อต้องชอบมากๆแน่ๆ 6:02 แล้วนะ พอลลีแอนนาอยู่ที่ไหน พอลลีแอนนา พอลลีแอนนา ดินเนอร์เริ่มเมื่อ5 นาทีที่แล้ว ถ้าป้าของเธอจับได้แล้วก็ เธอเจอปัญหาใหญ่แน่ ขอโทษค่ะ หนูเพลินเกินไปจนลืมเวลา ทุกอย่างที่นี่วิเศษมากๆเลย เธอมาสาย หนูกำลังชื่นชมดอกไม้แสนสวยและก้อนเมฆอยู่ค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าวันนี้ข้างนอกสวยมาก ฉันไม่สน ที่นี่เรามีกฎอยู่ พอลลีแอนนาไม่ใส่ใจคำพูดของป้า และนั่งลงรับประทานอาหารของเธอ พอลลีแอนนาละเลียดกินอย่างอร็ดอร่อย แต่คุณป้าของเธออารมณ์เสียจนกินไม่ลง เธอลากเด็กหญิงไปที่ห้องใต้หลังคาและขังเธอไว้ในนั้น อยู่ที่นี่จนถึงพรุ่งนี้เช้าจะได้รู้มารยาทพื้นฐานซะบ้าง ป้าของเธอปิดประตู ทิ้งให้พอลลีแอนนาอยู่บนเตียง พอลลีแอนนารู้สึกแย่เป็นครั้งแรก โอ้แม่จ๋า โอ้พ่อจ๋า หนูคิดถึงพ่อแม่จัง คุณป้าไม่เข้าใจเลยว่าโลกนี้มีอะไรอีกมากมาย เธอเห็นแค่สิ่งแย่ๆเท่านั้น อยากให้พ่อแม่มาอยู่ข้างหนูจัง พอลลีแอนนาขยับตัวมองออกไปข้างนอก เย็นวันนั้นช่างงดงาม พอลลีแอนนามองออกไปนอกหน้าต่าง และเห็นพระจันทร์เต็มดวง และดวงดาวส่องแสงกระทบดอกไม้ในสวนเป็นประกาย ว้าว สุดยอดไปเลย อย่างที่หนูคิดไว้เลย แบบนี้สิที่ต้องการ ขอบคุณพ่อจ๋าแม่จ๋า ถึงแม้หนูจะถูกขังอยู่ในห้อง แต่หนูก็ยังได้มองท้องฟ้ายามค่ำคืน อย่างน้อยหนูก็ยังโชคดีที่ได้เห็นมัน หนูจะพยายามแสดงให้คุณป้าเห็นว่าการเป็นคนร่าเริงและชื่นชมสิ่งดีๆในชีวิต ไม่ใช่เรื่องแย่อะไร หนูจะสอนให้เธอเล่นเกมขอบคุณ เช้าวันถัดมาหลังจากที่แนนซี่เปิดห้องให้พอลลีแอนนา ทั้งสองคนก็เดินไปซื้อของในหมู่บ้าน พอลลีแอนนาเพลิดเพลินกับการมองร้านค้าต่างๆ และโบกมือให้ผู้คน แต่มีชายอยู่คนหนึ่งที่ดูแตกต่างจากคนอื่น เขายืนอยู่บนถนน หน้าตาบึ้งตึง และไม่พูดอะไรกับใครเลย พอลลีแอนนาวิ่งตรงไปหาเขา ฉันชื่อพอลลีแอนนา คุณชื่ออะไรคะ
คุณเพนเดิลตัน
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณเพนเดนตัน วันนี้เหมาะกับการซื้อของมากเลยนะคะ
ใช่เลย
พอลลีแอนนา อย่าไปยุ่งกับเขาเลย ขอโทษนะคะ แล้วเจอกันนะคะ คุณเพนเดนตัน พวกเขาไปซื้อของกันต่อ พอลลีแอนนาเจอจิมมี่ เด็กน้อยผู้ยืนอยู่หน้าร้านของเล่น เขาให้พอลลีแอนนาเล่นกับลูกบอล พวกเขากลายเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็ว พอลลีแอนนาเจอกับลูกแมวตัวน้อยบนถนน ขณะเดินกลับบ้านกับแนนซี่ มันดูสิ้นหวังและโดดเดี่ยว เธอจึงหยิบมันขึ้นมา ลูกแมวน้อยตัวนี้ต้องการบ้าน ฉันไม่คิดว่าคุณป้าของเธอจะชอบหรอกนะพอลลีแอนนา เราต้องแสดงความเมตตาต่อผู้ขัดสน เมื่อกลับบ้าน พอลลีแอนนาเอาแมวให้คุณป้าของเธอดู เธอชื่อว่าเดซี่ ห้ามเอาสัตว์จรจัดเข้าบ้านของเรา น่ารังเกียจที่สุด แต่เธอน่ารักแถมหิวด้วย หนูจะให้เธออยู่ในห้องใต้หลังคา เธอจะได้เห็นนกข้างนอกหน้าต่างและได้อาบแดดอุ่นๆ คุณจะไม่รู้เลยว่ามีเธออยู่ด้วย ทุกๆสัปดาห์ แนนซี่จะออกไปซื้อของกับพอลลีแอนนาในหมู่บ้าน เธอเล่นกับจิมมี่บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ และทั้งสองกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน พอลลีแอนนาแนะนำเกมขอบคุณให้จิมมี่รู้จัก เกมขอบคุณเล่นได้ง่ายๆ เธอเศร้าเรื่องอะไรล่ะ สัปดาห์นี้แม่ฉันทำอาหารเย็นเดิมๆให้ฉันกินทุกวัน ฉันเสียใจที่เราคงไม่มีวันได้กินอะไรใหม่ๆ เราเล่นแบบนี้ ลองนึกภาพบางอย่างที่แย่กว่าดูสิ อย่างไม่มีอาหารให้กินเลย ใช่เลย นึกภาพเธอไม่มีอาหารให้กิน ถึงแม้จะต้องกินอาหารเดิมๆ อย่างน้อยเธอก็ยังได้กิน เธอจะไม่มีวันหิว ใช่แล้วล่ะ ฉันดีขึ้นแล้ว จิมมี่และพอลลีแอนนาสนุกกับเกมขอบคุณ พอลลีแอนนาใช้เวลา2 สัปดาห์ถัดมาสอนเกมขอบคุณให้กับคนอื่นๆในหมู่บ้าน ทุกคนทึ่งกับความมองโลกในแง่ดีของเธอ บ่ายวันหนึ่ง พอลลีแอนนาตัดสินใจพาจิมมี่ไปพบกับป้าของเธอ ป้าคะ นี่คือจิมมี่ ยินดีที่ได้รู้จัก พอลลีแอนนา ฉันบอกแล้วไงว่าห้ามเอาคนจรจัดกลับบ้าน แต่ฉันไม่ใช่คนจรจัด จิมมี่รู้สึกแย่มากกับคำพูดของป้าของพอลลีแอนนา เขาร้องไห้วิ่งออกจากบ้านไป จิมมี่เดี๋ยว พอลลีแอนนาวิ่งตามจิมมี่ไป เขามองซ้ายขวาก่อนจะข้ามถนน แต่ด้วยความรีบแอนนาลืมมองซ้ายขวา เธอรีบตามจิมมี่ไป และบางอย่างน่ากลัวก็เกิดขึ้น พอลลีแอนนาใช้เวลาอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลานานหลังเกิดอุบัติเหตุ พอลลีแอนนายังคงร่าเริงเหมือนเดิมแม้จะต้องอยู่บนเตียงเธอสอนวิธีเล่นเกมขอบคุณให้กับคุณพยาบาลและคุณหมอ พวกเขาต่างยิ้มและหัวเราะ มีเพียงป้าของเธอคนเดียวที่ไม่รู้วิธีเล่น พอลลีแอนนา เธอยังร่าเริงแบบนี้อยู่ได้ยังไง เพราะเกมขอบคุณไงคะ ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ผมสอนคุณได้นะ
คุณเพนเดอร์ตันได้ยินว่าพอลลีแอนนาบาดเจ็บและรีบมาโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้2 สัปดาห์ถัดมาเขานั่งอยู่ข้างเตียงของพอลลีแอนนาข้างป้าของเธอและแนนซี่เขาและพอลลีแอนนาคุยกันทุกเรื่องและกลายเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่งเขาบอกความลับกับพอลลีแอนนา
ผมเคยรู้จักแม่คุณ
จริงเหรอ
ใช่คุณเหมือนเธอมากจริงๆ
วิเศษไปเลย
ผมมีเงินทองมากมายมหาศาลเกินจะใช้หมด คุณอยากมาอยู่กับผมไหมล่ะ ผมดูแลคุณได้ เราจะฝึกคุณให้เดินได้อีกครั้ง
โอ้ว้าว หนูคงจะทิ้งคุณป้าไปไม่ได้ แต่หนูคิดว่าหนูรู้จักคนคนหนึ่งที่อยากให้คุณช่วยค่ะ คุณเพนเดนตันจากไปในวันถัดมาสัญญาว่าจะกลับมาหาพอลลีแอนนาอีก พอลลีแอนนาบอกคุณป้าเธอเรื่องข้อเสนอของคุณเพนเดนตัน ป้าของเธอและแนนซี่ร้องไห้ดีใจที่เธอจะไม่ทิ้งพวกเธอไป ฉันเข้าใจแล้วพอลลีแอนนา เธอคือแสงสว่างบนโลกใบนี้ที่เต็มไปด้วยก้อนเมฆและสายฝน ฉันจะไม่มีวันปล่อยเธอไป เราทุกคนรักเธอ ขอบคุณนะที่ทำให้เรามองเห็นความสวยงามในชีวิต เรามีความสุขที่ได้ใช้เวลากับเธอ คุณเพนเดนตันจ้างคุณหมอมาช่วยให้พอลลีแอนนากลับมาเดินได้อีกครั้ง หลังจากฝึกฝนมาหลายเดือน พอลลีแอนนาก็กลับบ้านกับคุณป้าและแนนซี่ คุณเพนเดนตันพบกับจิมมี่ และเพราะพอลลีแอนนาเขาตัดสินใจจ้างเด็กน้อยเป็นผู้ช่วย จิมมี่ได้เรียนรู้หลายอย่างจากคุณเพนเดนตัน และหาเงินให้ครอบครัวของเขาได้มากขึ้น พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูคิดถึงพ่อแม่ทุกวันเลย คุณป้าเรียนรู้ที่จะชื่นชมความสวยงามในชีวิตแล้ว จิมมี่และคุณเพนเดนตันก็มีความสุขด้วยกัน ตอนนี้หนูก็กลับมาเดินได้แล้ว เจ้าแมวน้อยเดซี่เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักที่สุดในโลก หนูดีใจมากๆเลย หนูต้องขอบคุณพ่อแม่ที่ทำให้หนูมองโลกในแง่ดีแบบนี้ ถ้าตอนนั้นไม่เกิดเรื่องให้หนูเดินไม่ได้ หนูก็คงจะไม่รู้ว่าการได้เคลื่อนไหวอย่างอิสระมันดีแค่ไหน ด้วยรักจากใจ พอลลีแอนนา จบบริบูรณ์